สวัสดีครับอู้คันนี้กลับมาแล้วครับวันนี้เรามาอยู่ที่อู่นิธิวัฒน์ สวัสดีครับ พอดีผมจะมาดูรถนะครับ
ไม่ให้ดูครับ
ไม่ให้ดูเลยครับ
เคยเห็นเหรอครับ
ไม่ครับ อยากจะเห็นรถสวยๆของอู่นิธิวัฒน์
เชิญครับเชิญครับ
อู้ทำไมเยอะแยะมากมายแท้ อ้าวออฟฟิศย้ายใหม่แล้วครับ อันนี้รับรองลูกค้าอย่างดีเลยใช่ไหม อู้ สีเงายังอ่ะ โอ้ นี่
สนองไหม
สนอมเลยครับ คันนี้เป็นเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ หรือเปล่า
ใช่ครับ
ตัวนี้ครับ
หก เอ็ม หกศูนย์ สองร้อยสี่สิบแรงครับ
ตัวนี้ลูกค้าสั่งตามสเปค
ครับผม
ที่ลูกค้าต้องการนะครับ
ใช่ครับ
ฮะ ตามสเปคลูกค้าต้องการอันนี้ไปส่งไปไหนเสียแจ็ค
อันนี้ ไป เอ้ยยโสธร
ยโสธร
บ้าน
คันเขียวอ่ะ
อันนี้ไป ชุมพลบุรี
ฮะ เอา
ชุมพลบุรีเลยเนี่ย
อ๋อทำไปส่งอู่ชุมพลใช่ไหม
ไม่ลูกค้าอยู่
โอ้ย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  ชุมพลมาซื้ออยู่นี่ที่นี่ก็ส่งไปโน่น นี่ก็จะเก็บงานครับ สวย ใครเอามังฝุ่นไว้ข้างใน ใครเอาใส่ข้างนอก
ข้างในบอก
ไว้ข้างใน นี่เราก็มาดู ส่งงานนะครับ อันนี้จะเป็นลูกค้านะ ไปยืนหน้ารถให้หน่อยจะเอารูปหน้าปก เร็วๆ นี่นะครับผลงานของเจอุ้มนะครับ นี่ครับผลงานเขาแกะลาย เนียนมากเลย นี่ครับ มังฝุ่นยังไม่โดนแดด ใส่ขนาดนี้ก็ใส่ไม่เต็มไปเลยเนาะโอ้ย เอาทำไมต้องปิดปากอ่ะอุ้ม ไหนดูฟันสวยหน่อยดิเดี๋ยวก็ทำฟันมาใหม่ไหนดูฟันหน่อยดิ เร็ว ชอบแกล้งเจ๊อะ เร็ว ไอ้แฟต เอ็งไม่ไปโรงเรียน ทำไมไม่ไปโรงเรียน โอ้อู่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับสวย สวยงามครับ ก็ ของใครนะครับดูเอานะครับ ของใครบ้าง ฝั่งนี้ก็จะทำกระบะนะครับฝั่งนี้ ก็ตอนนี้มีที่หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดคันเก้าคันครับที่จะ ทางนี้ก็ ช่างก็ ขัดคันสี นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นกระบะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระบะแล้วก็พื้นนะครับ นี่ก็ช่าง ช่างหล่อที่สุดในอู่นะครับ กางเกงนี่จะใส่ไม่เหมือนเขานะครับ คอขาดสมองแตก เอาทำไมเอาช่างคอขาดมาทำงานล่ะ ฮะ เนี่ย คอขาดนะนี่ เออ โอ้ช่างคอขาดเออ นี่ครับเราใช้เหล็ก ไอ้นี่เหล็กหน้าอะไรครับ หน้าห้าข้างในข้างในห้าเนาะ ข้างในเราใช้หน้าห้านะครับ แล้วก็ข้างนอก หน้าสี่นะครับ ข้างนอกเราหน้าสี่ เนี่ย ก็ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็น ผนังข้างหน้านะครับ ตัวนี้ ก็จะประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ที่โล่งกว่าเดิมเลยใช่ไหมช่าง โล่งกว่าเดิมแล้ว ฮะ เอาทำไมทำคนเดียวอ่ะ ทำไม เอ๊ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาถ่ายเสร็จแล้วก็ไปดูเจ้าของ คอขาดเนี่ยช่างคอขาด ช่างระวังคอขาดนะ นี่ครับแต่ละคัน เราก็สามารถสั่งได้นะครับแล้วแต่เราจะเอา ทรงแบบไหนนะครับ จะเอาทรงแบบไหนก็ติชมกันได้ ชอบแบบไหนนี่น้ำเงินแก้ว ชอบมากเลยน้ำเงินแก้ว
เรื่องใหญ่ไม่สายเนี่ย
ไหน นี่ครับลูกค้าไม่สาย ไหน
เนี่ย
เครื่อง หก เอ็ม หกสิบ เขาสั่งรุ่นไหน
ใช่ เจ็ดสี่
ฮะ
เจ็ดสี่เทอร์โบไอ้คันนั้นแหละไอ้คันที่เราส่งให้ดูเนี่ย
เจ็ดสี่เทอร์โบอ๋อ ตัวนี้เราจะไปส่งเชียงราย สีก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหม ลื่นเลยเนี่ย ลื่นเลยเนี่ย อู้ร้อนมือ เงาครับเงา
เงาลองดูคันนู้นเงามาก
แม็ก คันนั้นขอสีนี้ได้ไหม ขอสีนี้ทั้งหมดเลยได้ไหม อะไร
ไอ้เขียวมิ้นแต่แต่ว่าเอามือกว่านิดนึง เขาเอ้ย้
ขางในนะ
ใช่
จางกว่านิดหนึ่งหนึ่งเขียวเหมือนกัน โอ้ บางฝุ่นมันแต่งหมดเลยเนาะ ดูรถผมอยู่ข้างหน้าครับยังไม่ได้ทำ
ลายให้ทำเสร็จแล้วเลย
เป็นอะไร ก็แกไปว่าเออ ว้า
เดี๋ยวข้างหน้า
กำลังแกะ อู้อันนี้เขาเรียกดำดุนะนี่ ดูครับลวดลายครับ อันนี้ เจ็ด อี อันนี้ส่งไปไหนนี่
เอ่อนี่ เอ่ออะไรวะ ไปไหนที่มาฮะอยู่ไหนนะฮะคิวกลัวไม่กลัวพี่
โอ้วันกรวดรถบันกรวด เฮ้ยมีป้ายนี้ด้วย บ้านกรวดบ้านกรวด
ไอ้ทางนี้มันก็ลงใส่ เนี่ย ข้างในมันลงใส่สบายนะ โอ้ นี่ทางใส่กัน ผู้ใดว่าน่ะ
โอ้ มีจอมีผ้าม่าน คันนี้ก็เตรียมส่งนะครับ เตรียมส่งแล้ว เอา โอ้ ถ้าท่อสี่นิ้วมันจะดังดีกว่านี้ อ้าวทำไมมันมีหอบด้วยล่ะ ฮะ
เป่ากอง
ไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ตั้มทำ
ถ้าไม่มีจังหวะนี้วะ สวยครับ เตรียมส่งแล้วคันนี้ เตรียมส่ง
สองวัน
เตรียมแล้วไง เตรียมส่งเก็บภายในแล้ว ร้อนไหม ร้อนไหม ในบอลไปไหน โอ้กระจกตัวนี้เป็น กระจกอะไรวะทำไมเท่แท้วะ
คืออะไรทุกอย่างก็
อืม ติดตู้ลำโพงเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า สวยครับสวยสวย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลยแล้วไงรอชม คลิปต่อไปแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ